ชนกพรทวี น้องเก๋ ภิรมย์พรพรทวีในความสำคัญจะดำในท้องเรื่อง เดี๋ยวชมการแสดงกันต่อครับ
หัวอกของผู้ เป็นแม่ เฝ้าดูแล ลูกรัก ยามใดที่เขา ลำบาก แม่ก็คิดหนักเบื่อหน่าย
นั่งสะทก หัวอกสะท้อน หัวใจอาวรณ์ ไว้ วัน ยิ่งมองดูแม่ ของพี่ขวัญ เห็นตัวแกสั่น น้องแม่สาย ทับทิมยิ่งมองดูแม่ มองเห็นก็แต่ ความตาย แม่จ๋าเป็นยังไงบ้าง
ทับทิมเอ้ย
จ๋า
ได้ข่าวไอ้ขวัญบ้างไหม ไอ้ขวัญมันไปหางานทำไม่รู้ว่าไปเป็นไปตายยังไงข่าวข่าวก็ไปส่งมาเลย
คงยังไม่ได้งานนะแม่ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่ขวัญได้งานแล้วก็คงรีบกลับบ้านนำเงินมาพาแม่ไปรักษา
แม่สงสารมัน ดูที่ผ่านฉันเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง แม่เป็นห่วงมันเหลือเกิน มันไม่เคยลำบากลำบน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเป็นไปตายยังไงก็ไม่รู้ทับทิม
จ๋า
อย่าเบื่อนะลูกนะ อย่าเบื่อที่ต้องมานั่งเลี้ยงคนแก่
ฉันไม่เบื่อหรอก แม่นะก็เปรียบเสมือนแม่ฉันอีกคนหนึ่ง
ทิมโว้ยทิม ทิม
เสียงใครอะลูกเสียงใคร
เอาพี่พงษ์
อ้าว
ตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อครับ
ครับ อีกรายไม่ได้มาโลกยัดหาซะ โอ้ยหายกลัวจะไม่เห็นกับเขาเป็นกับเขาบ้าง เออ
เป็นไงเราเนี่ยเขารอชม
เป็นไงล่ะ ฮะ
ของ
ท่านผู้ชมแน่นเลยเนี่ยเขารอพ่อมาเนี่ย
เหรอ หญิงไง
ไปเก็บผ้าป่าแม่ค้าเขาถามว่าพยนต์มาหรือยัง บอกมาไหมบอกเขามายังไม่ตายบอกเขางี้
จะไปไหนแล้วทำไมสบายก็อยู่บ้านหากเป็นไม่เป็นอะไรนะต้องมาพรเทพอยู่ที่ไหนต้องมีพรพยนต์เข้าใจไหมแล้วเมื่อกี้ตบมือกันขอบคุณครับเชื่อไหมเล็ก
ฮะ
ทำไม
ที่ตบมือกันเนี่ยนะถ้ากูให้กูคนละยี่สิบบาทกูรวยตายเลย
เออ
เออเป็นไงบ้างแม่เป็นไงไอ้ไอ้ฝันกลับยัง
หงเอ้ย หงเอ้ยไอ้ขวัญ
ยังเลยพี่
ฮะ
มันยังไม่กลับบ้านเลยไม่รู้ว่าเออเออเออ
ทิพหายที่โค
แกฉีดน้ำหอมอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ฉีดแล้วโควิดรอบสองแดกแล้วมั้งเนี่ย
กูไม่ได้เป็นโควิดกูไม่สบายเฉยๆ
แกไอค่อยๆที่ไอหน้าไส้ออกเนาะ
อ๋อ ก็มันไม่สบายจริงๆนะผม
ตายซะเถอะมึง อย่าอยู่แล้วจิบหายไอขนาด
รอลูกยังไม่อยากจะตาย
โอ้ อะแกแม่
รอลูกชาย
มียากินไหมได้ฝันยังไม่กลับเนี่ยฉันไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกฉันพวกไอ้ฝันเพื่อนไอ้ฝัน
เออ
นะฉันจะดูแลแกเองไอ้ฝันไปหาอยู่หายายังปั่นมียังไม่กลับเลยเหรอ
ขอบใจ
ยังเลยพี่
นะ
เอาเอางี้นะ เดี๋ยวมึงละลายยาวไอ้มึงเอายามาไว้เดี๋ยวจะไปต้มน้ำร้อน เอายาลมละลายให้แกกินไปก่อนประทังชีวิตไปก่อนเดี๋ยวจะไปต้มน้ำร้อนก่อนนะแม่
จ้ะ จ้ะ
เออขอบใจลูกขอบใจ
ต้มน้ำร้อนก่อนนะทับทิมแม่
เออ
จำไว้นะ
อะไร
แกไม่เคยตายอย่าหัดตายนะ
กูยังไม่ตายแล้วกูรอเพราะตายเพราะมึง
ไม่ลองรอเลยไปที่ชอบที่ชอบเถอะตัวใครตัวแม่มัน
เออ นู่นเขาให้มึงคนละยี่สิบจะไป
รางวัลเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขวามือพ่อขวามือ
โน่นโน่นไป
ครับ หลานกู คุณ จุดพลุ
โอ้
หายแล้วพลุไม่กินซะด้วย เขาชื่อเขาน้องเขาทรายนั้นเนี่ย
เอาอะไร
เขาเมา
โอ้
พ่อพ่อรับรางวัล
น่ารับรางวัลด้วยนะ ลูกผง
ไฟมันส่งตา
ลูกผงรับรางวัลด้วยลูก
โอ้ ครับ
พ่อพ่อรับรางวัล
ลูกลูกผงมาอีกแล้วลูกมาอย่าเพิ่งไป
เนี่ยสิ่งที่ต้องการนะแม่จ๋า
ให้ไปเถอะนะเดี๋ยวเผื่อวันงานจะไม่ได้ไป
โชคดีมีความสุขทุกคนนะ นะอย่าเผา ยังไม่ต้องตายไม่ไม่เป็นโรคตายเดี๋ยวโดนเตะตาย โชคดีมีชัยนะครับต้องไปต้องกลับโชคดีมีทรัพย์ต้องกลับต้องไป ปลอดภัยทุกเวลาทุกนาทีโชคดีนะเดี๋ยวต้มน้ำร้อนเดี๋ยวมาแป๊บ
เออเออ
จ้าพี่
ทับทิม
จ้าแม่
ก่อนที่แม่จะเป็นอะไรไปแม่มีเรื่องอยากจะเล่าให้เองฟัง ความจริงแล้ว
แม่
แม่น่ะไม่ชื่อชื่อสายธรรมดา แม่ชื่อว่าสายพิน เป็นเมียของผู้กองพลดอน ที่รับราชการอยู่กับพระองค์เจ้าภายในเมือง แม่ได้เสียกับผู้กองพลดอน จนมีไอ้ขวัญ หลังจากเกิดไอ้ขวัญแล้วผู้กองพลดอนบอกกับแม่ว่ามีราชการด่วนในเมือง เขาก็ไป เขาไม่เคยกลับมาหาแม่เลย ไม่รู้ติดกี่เดือนต่อกี่เดือน แม่เป็นห่วงเขาเกรงว่าเขาจะมีอันตราย ก็มีทหารคนหนึ่งผ่านมาแม่ก็เรียกถามเขาว่าเห็นผู้กองพลดอนบ้างไหม เขาบ บอกว่ายายสายแกไม่รู้หรอกเหรอ ว่าตอนเนี้ยผัวแกนะก็ไม่มีเมียใหม่ภายในเมืองแล้ว แม่เสียใจ ทำอะไรไม่ถูก แม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แม่เสียใจนะว่าผู้กองพลดลทอดทิ้งเมียกับลูกไป แม่ก็เลยตัดสินใจ หนีออกจากบ้านมาพร้อมกับไอ้ขวัญ แม้จะต่างแดงเดียวแม่ก็ไม่ติดตัวมา แม่ไปพบกับเศรษฐีอานนท์เขาเป็นคนใจดี เขาให้แม่ยืมเงินสองหมื่นบาท เพื่อมาปลูกกระท่อม เลี้ยงไอ้ขวัญ แล้วก็หางานเล็กๆน้อยๆให้แม่ทำ ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ ทั้งต้นทั้งดอก แม่ยังไม่เคยให้เขาเลย ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่ก็เท่าไหร่กันแล้ว
แม่แล้วทำไมแม่ไม่เล่าเรื่องนี้ให้พี่ขวัญฟังล่ะ
แม่ไม่อยากให้ฝันมันไม่สบายใจ แม่ก็เลยไม่ได้บอกมันทับทิม
อะไรเหรอจ๊ะแม่
อย่าเล่าเรื่องนี้ให้ขวัญมันฟังนะ นี่เป็นรูปถ่ายของแม่กับผู้กองพลดลแล้วก็ไอ้ขวัญ เข้าเมืองและตามหาผู้กองพลดลให้พบ บอกว่าแม่เสียใจแม่เข้าใจเขาผิด เขาไม่ได้มีเมียใหม่แต่เขาติดราชการจริงๆบอกว่าให้เขามาใช้หนี้แทนแม่ด้วย
แม่ไม่ต้องห่วง
แม่ไม่อยากให้เขาสาปแช่งแม่ตอนที่แม่เสียชีวิตไปแล้ว
แม่จ๋า แม่ไม่ต้องคิดมากนะ ทับทิมรับรองว่าทางทับทิมนะจะปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับและอีกเรื่องหนึ่งแม่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วเราก็ได้เงินมาแล้วมารักษาแม่ไงล่ะ
จะผิดจะถูกจะยากดีมีจนยังไงอย่าทิ้งไอ้ขวัญมันนะลูก
ไม่ทิ้งไปไหนหรอกจ้า แม่พักผ่อนก่อนเดี๋ยวถ้าพี่ผงเอายาออกมาแล้วเนี่ย ฉันจะเรียกแม่นะมากินยานะ แม่จ๋า แม่รู้ไหม แม่ไม่ใช่แม่แม่ก็เหมือนแม่ฉันอีกคนนั่นแหละ แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ พี่ผง พี่ผง พี่ผงแกอยู่ไหน
อะไร
แกออกมานี่ก่อนพี่ผง
กูต้มน้ำเพิ่งเดือดเนี่ย
ไม่ต้องต้มแล้ว
น้ำมันร้อนเอ๊ะมือกูก็มือเดียวจะเอาอะไรกูนักหนา โอ้ยร้อนก็ร้อนเว้ยน้ำนี่ร้อนจริงๆแล้วขึ้นชื่อว่าน้ำร้อนทำไมร้อนวะ
โหควันโผล่มาเชียว
เอออะไรมึงเอายาใส่แก้วยัง
ยัง
โอ้ยแม่คุณเอ้ยแล้วทำไมนอนแล้วจับแม่ประคองขึ้นเด้
แม่เขาไม่กินยาแกแล้วล่ะ
ร้อนว่ะทำไมอ่ะ
ก็แม่สาย แม่สายตายแล้วจ้ะพี่
แม่สายตายแล้วว
จ้ะ
แม่
ตายแล้ว
เฮ้ยมึงว่าแม่ตายเหรอ
ตายแล้วจริงๆ
หายโดนน้ำร้อนก็พลานเลย โอ้โห ขอโทษแม่ ผีไม่เป็นสุขจริงๆ
เพน
เออโทษ
ทำอะไรมันตุ้มตามมันระมัดระวังหมดเลยพังหมดแล้ว นี่ใหญ่กว่าเก่าดี
โอ้เฮ้ยแม่ตายแล้วจริงเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิแล้วจะทำยังไงต่อล่ะพี่หมอ
เวรกรรมเลย ก็ยังไม่รู้ไอ้ขวัญก็ยังไม่กลับทำไง ทำไงเออ
อ้าวพี่ผงนั่นแน่หัวล่อล่าได้หวยดีที่งวดเนี้ย
คนมันจะสวยทำอะไรก็สวยเนาะกูร้องไห้กูเสียใจ
ร้องให้ทำไมเล่า
มึงไปทะเลถลายที่ไหนมามึงมาไม่ทันดูใจแม่มึง
อะไร
แม่มึงตายแล้ว
แม่
เออ
แม่ แม่ โหลูกมาไม่ทัน แม่ นั้นมาตาย
วิญญาณแกคงไปบอกลูกแกเนาะ
ลูกยังไม่ได้ บวชเรียนเพื่อทดแทน
ดูสินะขวัญก็ยังไม่ได้บวชเลยเห็นไหม
ป่านนี้ยังไม่ได้บวชเลย
มองศพแม่ มองไม่ ใจแสบแสน แม่ ยังไม่ได้ทดแทนพระคุณ ของมารดา แม่
หากห้ามใจมากนะพี่
พี่ โอ้
มึงร้องไห้น้ำตาไม่สายเลือดแม่มึงก็ไม่ฟื้นแล้ว
ชีวิตฉันทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันพยายามหางานหาการงานก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ซื้อขนุน มากิโลนึงจะมาให้แม่
ซื้ออะไรมานะ
ขนุนรู้ว่าแม่ชอบ
แม่มึงชอบ เออแล้วทำไมเหลือเท่านั้นนะโลสองโลอ่ะ
ก็ ก็รอรถไม่มาก็นั่งกินเนี่ยสองเมตร แม่จ๋า
มึงยัดหาถึงได้อ้วนเป็นท้าวเวสสุวรรณเลย เออ
ไปบอกรัตนาด้วยนะ
อ๋อรัตนาเมื่อกี้เนี่ย
บอกว่าแม่เสียแล้วแม่เพื่อนเสียแล้ว
ทำไงเนี่ยเฮ้ย
ขวัญ
ทำไมดีแล้วพี่
พี่หักห้ามใจก่อน
ฮะ
ต้องสวดให้แม่สักคืนหนึ่งนะ
กูว่าไม่ต้องตรวจแล้วเผาแค่พร้อมกระท่อมไป
ไม่ได้พี่จะยากจนยังไงก็ขอให้แม่ได้พบพระเห็นพระสักคืนหนึ่งนะ
เราไม่มีตังค์
สวดสักคืนเดียว
เราไม่มีตังค์ถวายท่านนะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อใจดีมากท่านเมตตาไปบอกท่านเนี่ยท่านช่วยทั้งนั้นแล้วใครไม่มีท่านจัดให้
แล้วมึงจะคุยกับกูหรือคุยกับใคร
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหคลางเนาะถีบพลิกลิ้ง
พยนต์พยนต์
ผมอะไรที่พึ่งพออาศัย แม่ผมตายแล้ว
โอ้โห ผมตรวจ
ช่วยใส่ซองพระสักสี่ซองได้ไหม
โอ้โห แต่
สวดจะคืนหนึ่งน้อง
เอาตัวคนเดียวก็ไม่เป็นไร
ก็ต้องนิมนต์
ตัวคนเดียวก็ไม่
เออ
พระสี่องค์
เป็นไร
ใช่
ไปทับทิม
ฮะ
มึงว่างไปนิมนต์พระมาองค์ไป
ไม่ได้
องค์นึงได้ยังไงเล่า
พระสวดพระธรรมต้องสี่องค์นะทับทิม
ใช่ใช่ต้องสี่
เรามีเงินน้อยเอาพระมาองค์นิมนต์พระมาองค์และ
ไม่ได้
ต้องสี่องค์ก็ได้กูทำก็เอาพระพุทธตั้งเรียงอีกสามองค์ไง
จะได้ยังไงเล่า ไม่ได้
กูไม่เปิดเทปสวดก็บุญแล้ว
เรียกให้ฮะรางวัลซ้ายมือ
เฮ้ย
แล้วไหนจะเรื่องกับข้าวกับปลาที่ต้องเลี้ยงแขกอีกล่ะ
เออ
ขอบพระคุณไม่จุกนะครับ แม่ผม ขอบพระคุณแม่คุณแม่พรณีธนากมานุสรณ์ ที่ฝากรางวัลมาให้ลูกชายไปบอกด้วยลูกชายขอตังค์ใส่ซองตรวจพระทั้งสี่ซอง
กูกูเริ่มเครียดกับมึงแล้วเนี่ย
เขาเสียใจจะไปเครียดอะไรกับเขาล่ะ
เออ เอางี้เอาเอาตรวจคืนแล้วต้องหากับข้าวเลี้ยงเขาเลี้ยงแขกนะเลี้ยงแขกมา
ก็ใช่ไง
ปลาเค็มที่พี่หาไว้ให้มันน้ำท่วมพี่หาปลาเค็มไว้เป็นกำมังเลย
ฟังพระ
ไม่มีแล้วจ้าหมดแล้วแม่กินหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ปลาเค็มไม่มีแล้วเอาอะไรดี
ประกาศเค็มประกาศกระป๋อง
เหลือแค่กระป๋องเดียวทั้ง
แล้
เหลือกระป๋อง
บ้าน
วจะเลี้ยงพอเหรอเลี้ยงแขกพอเห
เดียว
ก็ใช่สิไหนจะข้าวอะไรอีกล่ะ
รอ
แล้วข้าวข้าวสาร
ข้าวอ่ะข้าวสารอ่ะ
ข้าวสารก็เหลือแค่กระป๋องเดียว
อะไรวะอะไรก็เหลือกระป๋องเดียวข้าวก็เหลือป๋อง
ข้าวสารก่อนที่ฉันจะไปซื้อไว้ถังนึงเลยเหลือกระป๋องเดียว
ยัดหาหมดแล้วสินะ เออเหลือกระป๋องเดียวก็ไม่เป็นไรละเออแขกมามีแต่คนแก่นะต้องฟังพระ
เฮ้ย
ข้าวสารกระป๋องเอาครึ่งกระป๋อง
ครึ่งกระป๋อง
เอาไว้พรุ่งนี้เช้านึ่ง
เอาไว้เช้าก็ครึ่งกระป๋อง
เอาน้ำใส่สักสองหาบ
ฮะ
ข้าวครึ่งกระป๋องนี่นะ
เออแล้วคนให้ละลายให้เป็นแป้งปน
ให้มันบานเลยเหรอ
เออไอ้ปลาเลยมาถึงวางพระเสร็จก็ซดข้าวต้ม สบายใจแต่นี่กลับนี่แน่กลับ
ก็ใช่อะสิประกาศกระป๋องเดียวไม่พออยู่แล้วล่ะ
แล้วเอาอะไรดี
เฮ้ย
ใช่
กูนึกออกแล้ว
เอาอะไรล่ะ
ประกาศกระป๋องเดียวไม่พอแน่
เอาอะไรก็ได้นึกออกอะไรก็บอกมาเลยเพื่อน
ไหนๆยายตายแม่มึงก็ตายแล้ว
เออ
หาไส้แกคั่วเค็มกินก่อนไหม
ไม่ได้เพื่อน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไส้แม่ฉันคั่วเค็มนะ เมากันทั้งงานเลยคนมาฟังพระ
ที่ผายกินแต่เหล้าขาว
เอางี้เอางี้เรื่องกับข้าวกับปลาเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอาไง มึงไป
ไปดูสิน้อง
หุงข้าวเลยเดี๋ยวแขกมากูจะได้จะบอกโอ้
จ้าจ้า
มามาเฝ้าแม่มาเฝ้าแม่เมียเผื่อแขกมามึงจะได้รับแขก
แม่จ๋า แม่ โธ่
เหนียวเว้ย
ทำไม
ไอ้เหนียว
ฮะ
ไอ้เหนียว
โอ้โห
ทำไมเดินช้าจังมึงเนี่ยฮะ
เบาๆสิเดี๋ยวรถดับเพลิงก็มาหรอก
เหรอถึงแล้วเนอะป้าแบงไหน
อะไรแล้วเนี่ยเพื่อนปลาหมึกเหรอ
ไปบอกว่ากูเศรษฐีอานนท์มากูอีสาย
ใช่ไหม
ปลาหมึกเนี่ยกูชอบจังเลย
เออ
อะไรเล่า
น่าเกลียดหน้าเวทีน่าเกลียด
อืม
นี่เกลียดไงก็เป็นเพื่อนศพ
อืม
โอ้มึงไม่ห่วงศพแม่มึงนั่งยัด บ้าเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีปู
อ้าวเฮ้ยกำนันมา
ไม่ใช่กำนันปูปูเห็นเป็นกำนันตั้งแต่เมื่อไหร่
เหรอ มา มาธุระอะไรครับเห็นแต่งตัวเหมือนกำนันที่บ้าน
มาธุระอะไรครับ
มาก็แต่ที
มากันจะถี
มาทวงหนี้ซะ
นู่นไงนู่นก็มา
ฮะ
ก็มาช่วยงานแล้ว กราบขอบพระคุณนู่นก็มาช่วยงาน
ไอ
รูปร่างเหมือนมือปืนที่ยิง
ขอบพระคุณนะครับคุณพี่
เทพมาเทพมา
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
โชคดีไม่ใช่
ขอบพระคุณครับพี
พ่ยนต์ฉันจะอยู่ไม่ถึงสงกรานต์ทำไมพี่เขามองไม่เห็นฉันนะ ฮะ
แม่อยู่ข้างใน
เหรอแม่อยู่ไหน
มาหาแม่เหรอ
ครับครับ
มาหาแม่สายเหรอ
แม่นอนอยู่ข้างใน
นอนอยู่ห้องในบ้านโน่น
ครับ
เอา ยังไงเลยยายสาย ฮะป่านนี้ยังไม่ตื่นยังไง ชื่อก็ชื่อสายแล้วทีนี้ไม่รวยกับเขาทั้งทีไม่ออกก็ทำมาหากินเลยเนี่ย
เอางี้นะมึงกินปลาหมึกกูกูกินขนมมึง
เฮ้ยพวกนั้นทำอะไรกันวะเฮ้ยมึงสนใจกูด้วยพี่
แม่
เฮ้ยแม่มึงเกิดวันพุธตอนกลางคืนเนี่ยเนี่ยปลุกไม่ยอมตื่นเนี่ย ยายสาย แต่ถีเขามายืนขมิบตูดอยู่หน้าบ้านโน้น
พี่
ฮะ
แม่ตายแล้ว โอ้ย
มึงมึงว่าไงนะ
แม่ผมตายแล้ว
แม่มึงตายแล้ว
ครับ
หายไอ้คุยกับผีอยู่นะ
เฮ้ย
เจ๊เจ๊
ว่าไง
ขันหน่อย
อมร
คามอน
อยู่ไหม
อย่าทะลึ่งนึกว่าไม่ชอบ
มึงเนี่ยนะ อีสายอยู่ไหม
นอนทวารเปิดอยู่ข้างในด้วย
ใจ
เฮ้ยเปลี่ยนเรื่องทันไหมเนี่ยไม่ถึงห้าทุ่มตายไปคนนึงแล้วเปลี่ยนเรื่องเถอะ
อ้าว
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีฮะ
อีสายอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
อยู่ครับ
แม่มึงเนี่ยเป็นคนพูดน่าเชื่อถือนะ
ก็แม่ก็ไม่เคย
ไปกู้เงินกูมา
ครับ
ไหนแม่มึงบอกพ่อมึงตายแล้วไง
พ่อผมตายแล้วจริงๆครับ
ยังไม่ตาย
ตายแล้ว
นั่งอยู่เนี่ย
ฮะ
อะไรสิ ไม่ใช่ผมไม่ใช่พ่อมัน
ผมเพื่อนกัน
หา
ผมเพื่อนกันครับ
ครับ ปีเดียวกัน
เพื่อน
มันชื่อขวัญผมชื่อผงฮะ
ใช่
เพื่อนเพื่อนกันเลย
ครับผมโรงเรียนก็เรียนมาด้วยกันจบ
ใช่
อ๋อ
มาด้วยกันเลยครับ
ครับ
อ๋อเอ๊ะไอ้ฝัน
อายุก็เท่ากัน
ครับ
เอานะมึงก็ปีอะไร
ปีมะเสง
และไอ้นี่ล่ะ
ปีมะเร็ง มันลงครับมันหัวปีท้ายปี
อ๋อ
เอาของอร่อยกูยัดหาแต่พุทธ
เลยแล้วมึงอายุเท่าไหร่
แปดแล้วครับ
สามแปด
ห้าสิบแปด
เป็นไรมึงอ่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่
เท่ากันครับ
ห้าแปด
แปดแล้วครับ
ห้าแปด
ไม่ใช่ครับ
อะไร
เจ็ดแปด
สุด แม่มึงอยู่ไหน
อยู่ข้างในครับ ไม่เจอ เขาทวงเงิน
นอนยังไม่ตื่นอีกเลย
อย่าค้างนะที่กูรำคาญ
ไอ้เหนียว ลิเกคณะใหญ่คณะโตมึงเล่นหยาบคาย เนี่ยเขาอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ลิเกตั้งคณะเนี่ยกูเล่นเร็วด้วยแล้วกูเป็นลิเกที่มีสกุลที่สุด
จริงพี่
อย่างนี้กูไม่เล่น
ครับ
ดูพี่ไว้นะ
จ้า
สายเว้ย
อ่า
อีสาย อ้าวไม่ตื่นอีก อีสาย
ดูสิ
เกสกุลลิเกสกุลใช่ไหมเนี้ยว
เฮีย
เออ
ครับ
ดูลิเกสกุลดูไว้เป็นตัวอย่าง
ครับพ่อ
เนี่ยเล่นเป็นสถุนแล้ว
แม่มึงทำไมปลุกไม่ตื่นวะ
แม่ตายแล้ว
แม่ตายโอ้โหไอเวรอะไรมึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่บอกกูว่าอีสายตาย
ผมก็บอกว่าทวารเปิดเลยก็
นั่งรออยู่เฉยๆมึงแม่มึงตายมึงเป็นลูกนี่แล้วมึงก็เป็นลูกมันเอาเงินมาใช้นี่แทนแม่มึงสองหมื่น
ครับ ผมยังไม่มีเลย
กูจะเอา
ทัพทีมทัพทีมเอาน้ำมารับแขกก่อนเร็วๆเข้า
อะไรพี่
เอาน้ำให้เศรษฐีกินก่อนเขาไม่ทวงเงินแล้วพี่ยังไม่มีให้เขาเลย
น้ำปักควายใครจะกินได้วะ อย่างกินกูจะกินน้ำแร่
ครับเศรษฐีครับ
เออ
กินน้ำแร่แช่น้ำมีแมม
สวัสดีจ้า พ่อเศรษฐีจ้า
อืม
ทานน้ำให้ใจเย็นก่อนนะมีอะไรค่อย
กูไม่อยากจะ
พระเจ้าช่วยด้วยเถิด ศพแม่ก็ยังไม่ได้ทำมาทวงเงินอุ้ยแม่ หมดแล้วพี่
จะเขย่าทำไมไม่ใช่ยาแก้ไอ
ดูสิตีทำสิ
โอ้สวยจริงๆเลย
มันนึกว่าไก่แล้วมั้งเขาเริ่มพอคน
หนูชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อทับทิมจ้ะ
แม่ หมดแล้วแม่จ๋า
เฮ้ยไอ้ทิศแม่
โอ้โห
แม่
มึงเอาไปไหนก่อน
แม่มึงตายไม่อยู่สุขจริงๆ
ไป
ไปทำอะไร
เอามาขึ้นไปให้ยังเก่า
เวรกรรมว่ะ เนี่ยกูถึงไม่ให้เมียกูมาเล่นลิเก
ทำไมล่ะพ่อ
เห็นไหมล่ะเนี่ย
กลัวจะเป็นตัวยายสายเขา
แม่จ๋า
ผ้าผ่อนหลุดไปแล้วเฮ้ย
เอาเลยเลยยกขึ้นให้ดีหน่อยพี่หมดเลยภาพก่อน
อ้าวเชียวยกหน่อยเร็วเร็ว
ไหน
โถแม่
เชียวยกหน่อย
ยังกำมังข้าวหมาเลย
เชียวมันยกหน่อย
อ้าวอะไรยังพอแล้ว แม่ นี่ต้องเอานอนยาวด้วย
มึงนี่อับจริงๆเนาะ
ไอเวนยกผียังเล่นหลายท่าเลย
เต้นมันยึด
เอาน้ำมาให้เหรอจ๊ะ
จ้ะ
เขินก็มาเออ
ดูสิ
เศรษฐีแกเขิน
น้ำหอมหอม
นั่นดู
สวยด้วยหวานด้วยชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อทับทิมจ้ะ
เหรอจ๊ะแล้วก็เอออยู่บ้านไหน
บ้านเดียวกับพี่ขวัญแล้วจ้ะ
บ้านเดียวกับพี่ขวัญโอ้โหมึงมานี่เลยมึงมานี่ นี่
ครับ
มึงนี่ยังไงเนี่ย เขาน่ะแม่เขาตายมึงก็น่าเห็นใจเขาบ้าง
ครับ
เนี่ยเนี่ยคนในบ้านเขากำลังเศร้าโศกจะเอาเงินทองได้ยังไงเอาโฉนดที่ไรที่นากูขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยได้โฉนดคืนแล้ว
ให้เหรอจ๊ะ
จ้าพี่ขวัญ
ครับ
นี่โฉนดที่ไร่ที่นาจ้า
ท่านจะคืนให้เหรอ
ครับ
ขวัญดูเร็ว
เฮ้ย ดูที่ชื่อแม่มันอยู่ตรงไหน
ขอบคุณมากเลยนะคะท่านเศรษฐี
ดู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 
ใบไหนก็ไม่รู้
เป็นน้องพี่ขวัญใช่ไหมจ้า
โอ้เยอะจังเลย
เยอะเนี่ย
ลูกนี่จังเลย
ไม่ใช่หรอกจ้ะ
โอ้ไปลิฟต์เข้ามาเยอะเลยเนี่ย
ฮะ
เออ
ของแม่ใบไหนวะ
ก็มันก็เป็นคนรู้จักกัน
เร็วๆช่วยกันดูสิ
ไม่ใช่หรอกจ้ะ
เออ
แล้วเป็นอะไรกัน
เจอชื่อฉีกเลย
ฉันเป็นเมียของพี่ขวัญนะจ๊ะ
ไหนวะ
ไม่เจอสักทีวะ
ไหน
แม่เอ้าตายแล้ว
ท่าน
ใครมือโฉนดไปให้มันใครใช้ฮะ
ครับ
ไอ้เนี่ย
ครับ
มันไม่มีเงินใช้หนี้กู
เฮ้ย
เอามาไปบ้าน ไปทำงานวันละสองร้อย และถ้าครบสองหมื่นปล่อยมันกลับเอาตัวมันไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไป
ปล่อยผมนะปล่อยผม
เฮ้ย
ไป
ไอ้ปัน ไอ้ปันแม่มึงเนี่ยแม่มึงแล้วใครจะเผาไอ้ปันแม่ใครใครจะจัดงานแม่มึง
พี่ผงทำยังไงดีล่ะ
ไอ้ปัน
จะต้องทำยังไง
เห็นไหมลิเกมาตรฐานผีเดินกลับหลุมได้ มึงดูศพไปนะจะตามไอ้ผันไปในเมือง ย้ายผีไปไหนนะจะได้มาเผา